โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนฮะ หลังจากหายหน้าหายตากันไปนานนะครับ กลับมาพบกับ การแข่งขัน Starcraft 2 อีกครั้งหนึ่งครับ รอบนี้เรามาอยู่ในรายการ Dreamhack Master Winter สองพันยี่สิบเอ็ด ครับผม ก็เป็นการเจอกันระหว่าง Trap และก็ Clem นะฮะ เป็นการแข่งขันแบบ Best of Five โอเค ที่อยู่นี้ครับคือ Clem ครับผมผู้เล่น Terran ครับ อยู่ทางมุมสายล่างแผนที่ครับ Atmosphere แอล อี ตอนนี้เราอยู่ในส่วนของรอบ Playoff ใน Final นะฮะ ก็คือใน Main Event แล้วกัน นี่ก็เป็น Trap ครับ ผู้เล่น Blue Protoss ฮะ ขึ้นมาหนึ่ง Pylon ก่อนแล้ว โอเคมา สิบหก gate ครับ แล้วก็น่าจะออกไป expand ในส่วนของทางฝั่ง Clem ก็ปิด ramp นะฮะ ในการขึ้น base หลักครับ ด้วย barrack แล้วก็ Supply Depot มาเป็นหนึ่งแก๊สครับ หลังจาก barrack ถัดต่อมาเป็นแก๊สเลย โอเค ก็ขอฝากประชาสัมพันธ์นะครับ เพื่อนๆที่อยู่ในกรุงเทพนะ หรือว่าจะโซนชั้นในก็ได้สาทรสีลมหรืออะไรที่สั่งข้าวผ่านไรเดอร์นะครับผม ตัวผมเนี่ย ได้เริ่มธุรกิจเล็กๆครับเป็นขายไก่ทอดครับผม นะฮะ ก็จะทิ้งลิงก์หรือชื่อร้านเอาไว้ที่ description ของ คลิปครับ ก็จะชื่อฟอร์กีไก่ทอดนะฮะ อยู่แถวโซนตลาดน้อยไม่มีหน้าร้านครับ ผ่านไรเดอร์อย่างเดียวครับผมจังหวะนี้ probe เข้ามา scout ครับ ได้ข้อมูลไปก็เป็นหนึ่งแก๊ส แล้วก็ marine กำลังออกมา ก็เล่น safe safe นะ Clem ยังไม่ได้ rush หรือว่าชีสอะไรฮะ เป็น safe play ไปก่อนครับ ยังไม่เดา tech กันนะ ขึ้น expand ฐานสองมา ทางฝั่งนี้ลง Cybernetic Core แล้วก็เพิ่มแก๊สมา แล้วก็เป็นอีกหนึ่ง Nexus ครับ เป็นด้านล่างของ ramp นะ expand ฐานสองเช่นเดียวกันครับ Trap ในส่วนของ Protoss ก็จะ เร่ง ได้ไวกว่า แต่ของแพงกว่านึกออกไหมฮะเออ ทั้ง unit ทั้งเก็บแร่หรือว่าสร้างฐานนะฮะเพราะว่าตัวเขาเรียกว่า เหล่าเบ้แล้วกัน เขาไม่ต้องมานั่งจี้ฐานเหมือน Terran ครับนี่นี่คือจุดแตกต่างกันนะ ระหว่างสองเผ่าพันธุ์นี้ครับ มีการลงสิ่งปลูกสร้างป้องกันด้วยฮะ barrack ครับผม Clem แล้วมา proxy Stargate เอาไว้ประมาณ เก้านาฬิกาของแผนที่ครับ Trap เป็นการหลบ tech นั่นเองฮะแล้วเดี๋ยวมารอดูกันครับว่า จะได้ผลหรือเปล่าครับสำหรับแผนการเล่นนี้ฮะ Trap อ่าแต่ตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะ มีมา proxy barrack ครับ อ่าเจอแล้วครับ Adept แตกไปครับ Marine สู้ไม่ได้ครับ ถ้าวัดกันปอนต่อปอนนี่ unit Protoss โหดครับผม ก็ได้ทรัพยากรไปขำๆก่อนนะห้าสิบ จังหวะนี้ Hellion มาแล้วกำลังจะมาเป็น Oracle ครับ unit harass mineral line ชั้นดีเลยครับสำหรับ Protoss ไทยในช่วงต้นเกม ตรงนี้ก็ ปิดทางเข้าบ้านครับ ครับ เลือกหยิบมาเป็น Hellion นะรู้แล้วได้ข้อมูลไปแล้วครับผม Clem แล้วจังหวะนี้สลับ tech มาแต่ Oracle มาแล้วหนึ่งตัวสองตัวสามตัว สี่ตัวพลังงานใกล้หมดแล้วสี่ตัวห้าตัว ต้องโยกหลบต้องโยกหลบดีๆหกตัว ไม่มี Marine เลยเพราะมันลงไปกับทางฝั่ง Hellion ซะเยอะฮะ แล้วเลยเอา Hellion มาเลยครับเพราะดูเหมือนเขาจะขึ้น Oracle ก็ใช้ทรัพยากรเยอะเหมือนกันแล้วจังหวะนี้เอา Hellion ไล่ไถกลับไล่ไถกลับหูยโอ้โหคุ้มกว่าเยอะ โอ้โห Clem เอาเรื่องจัดครับ ได้ probe ไปถึงแปดนะครับผมต้องเข้ามา reshield ครับ Adept แต่จังหวะนี้ Oracle ก็ต่อนะอ่าได้ไปสี่แล้วเหมือนกันต้องเอา Marine มา เสียทางด้าน Hellion ไปสองครับแต่ได้กลับมาค่อนข้างคุ้มนะตีตื้น supply loss ขึ้นมาครับผม แล้วจังหวะนี้เอา Marine แล้วก็เป็นไซโคนครับไล่ทางด้าน Oracle ออกไปครับสแปมมาเยอะกะว่า จะเอาให้น็อกเหมือนกันนะครับ แต่ยังน็อกไม่ได้ครับ ยังอยู่ในเกมกันทั้งคู่ฮะ จังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับอ่า income advantage อ่ะก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานิดหน่อยนะแต่ก็ยังไม่ได้อะไรอ่ะเรา Hellion ล่วงครับเจอ Stalker ฮะ ดักอยู่ตรงแนว Mineral Line ครับเข้าไม่ได้ เปลี่ยนแล้ว Oracle น่าจะไม่ได้ผลตอนนี้ขึ้นมาเป็น Phoenix แล้วครับผม ดูในส่วนของ Production Line ตอนนี้ฮะ ยังนะก็เป็นทางฝั่งเขาเรียก Mass Unit กันอยู่ Mass Unit แล้วยังไง Adept เข้ามาด้วยโอ้โหเอาจัดว่ะ หน้าขาออกมีหรือเปล่าแค่นั้นเองแล้วเราเข้ามายกยก Cyclone Cyclone ล่วง โอ้ Phoenix ยกสวยงามครับตัด damage Cyclone ไปหนึ่งลำฮะโอ้สวยงามมากแล้วก็ได้ไซโคนไปสองลำเลย แต่ไล่ไปกับ Adept เหมือนกันฮะ แต่ก็ถือว่าตัด supply ได้ดีเลยครับ เข้าทำจังหวะนี้ของ Trap ฮะ ดึงในส่วนของ income กลับมา แล้วมาป่วนกันแนว mineral line กันต่อครับปั่นป่วนอย่างต่อเนื่องครับผม Marine ป้องกันทางฝั่ง Oracle ได้ครับแต่ทำลายไม่ได้ฮะนั่นคือข้อจำกัดของ Marine ครับ ตราบใดที่ยังไม่มี Stimpak แล้วหลุดไหลเข้ามาอ่าเจอ Marine นะนี่คือถ้าถ้า Marine เขาดักหน้าปากซอยอย่างเงี้ยกันได้ครับแต่ถ้าเจอ Oracle พาทัวร์เมื่อไหร่แล้วยังไม่มี Stim Pack ฮะเหนื่อยครับ เนี่ยมาแล้ว Stim Pack อยู่ใน Production Line แล้วครับผม เมื่อสักครู่สัตว์คิวไปแล้วก็ยกมายิงแตกครับผม Phoenix แต่เจอทางด้าน Cyclone โซนออกไปก่อนฮะ ยังเข้าไปถึงแนว Mineral Line ไม่ได้ครับ income ตอนนี้ก็อยู่ทางฝั่ง Trap แต่ไม่เยอะครับผม ไม่ได้เป็นประเด็นอะไรฮะจังหวะนี้สาด skill ไปเป็น skill เปิดมุมมองครับผมมี Marine ตั้งป้อมเอาไว้ฮะก็ไม่ฝืนเข้าไปเหมือนกันครับ Trap โอ้ Stargate อันนี้คุ้มค่ามากๆเลยนะ เมื่อกี้เห็นมี Twilight Council ฮะแล้วก็ Up Charge มาให้กับสล็อตละ เอาไว้ตันหน้าครับผม แล้ว Sentry กำลังจะมา Stim Pack สิบวิครับผม Marine ก็จะเขาเรียก full power แล้ว เหลือเหลืออัพอัพ shield ครับ มาเพิ่มเลือดนั่นเอง แล้วก็จะเป็นพวกอัพ ปืนอัพเกราะกันไป โอเค มี Willow Mine แล้ว เป็น unit ที่อาเจอครับ มา proxy เหรอ เคลียร์ฐาน proxy ว่ะเพราะมันดูดูเหมือนว่า unit มันมาไวไงฮะ มาไวเกินไปแล้วก็เสียในส่วนของ Starport ตรงนี้ไปครับวันหนึ่ง pylon นะ supply block ไหมไม่บล็อกครับผม ชาร์จกำลังจะมา สิบ วินาที Phoenix หาเหลี่ยมเข้าหาเหลี่ยมยก อยากยกไซโคนหรือเปล่า ไม่มีนะ ยังไม่มีไซโคนในแก๊งนี้มี Widow Mine ครับ Widow Mine ยิง air unit ได้นะครับ แล้วเป็น damage แบบ splash ด้วย ก็ต้องในส่วนของไมโครดีๆ นิดนึง มี Oracle พร้อมกับ Phoenix ฮะ โอเคศาสตร์ skill เปิดมุมมองกันไปก่อนครับ Trap วัดเหลี่ยมกันอยู่ ดูในส่วนของ income ก็ยังค่อนข้างสูสีกันนะ supply ก็เช่นเดียวกัน นี่ฮะ เป็นเป็น prism ครับ ไว้เปิดมุมมองฮะ มาแล้ว Marine นี่ฮะพลัง Marine นะ เจอยก เจอยก เจอยกครับผม แต่ไม่เป็นไร ยกปุ๊บก็สแปมขึ้นมาใหม่ครับ โอ้ยการที่ Marine เดินหน้ากระดานนี่มันน่ากลัวมาก แล้วเจอยก เจอยกยิงยกยิงแบบนี้แต่มาแล้ว Supply ตามแล้วครับ Clem เจอ air unit แบบนี้จะแก้ปัญหายังไงฮะ มีไวกิ้งเพียงแค่หนึ่งลำเท่านั้นครับ ประเด็นสำคัญของเขาเลยคือเขาต้อง set zone ให้ Widow Mine อ่ะ ได้ยิง นั่นคือ damage สำคัญเลยฮะ โอ้เจอเปิดมุมมองครับ Widow Mine ต้องดูว่ามี observe มาหรือเปล่านะ เห็นมี sentry ฮะ เอาละ อาจจะเป็น last fight ครับ จังหวะนี้ ศึกตัดสินครับ Clem supply ตามครับผม แล้ว mineral ก็ค่อนข้างเรียกได้ว่าล่อยหลอละ mineral ไม่ลอยไม่ลอยฮะ แบบ supply ลอยอยู่ครับ เอ พี เอ็ม มาประมาณ สามสี่ร้อยกันเลยทีเดียว อ้าวเจอ drop Widow Mine ครับผม โอ้มีมาป่วนเหมือนกันนะฮะ ยกยิงทิ้งไปก่อนครับ แล้วก็มาตามในส่วนของ Medivac วิ่งไล่กันอยู่วิ่งไล่กันอยู่จังหวะนี้ต้องกลับครับเจอไล่ที่เลยฮะ พอรู้ว่าทัพ Phoenix ไม่อยู่ครับ เอาละ Clem ซื้อเวลารับมาจังหวะนี้อ้าวยังไงเอ่ยฮะ เจอบล็อกทางไม่ให้หนีแล้วก็ชาร์จยัดหน้าเลยครับ โอ้โหละลาย อือหือแตกหมด เจ็บหนักแล้วครับ Clem เพิ่งมาครับ Liberator ฮะ แต่น่าจะไม่ทันแล้วครับ เข้ามาถึงแนว mineral line แล้วครับ Zealot แล้วยังไงเอ่ย นี่ชาร์จมาที่ฐาน Expand เรียบร้อยกล่าว จี จี Trap เก็บเกมนี้ไปเลยฮะ บุกสอง base พร้อมกันครับ ตัด supply และไปไม่ถึง Liberator แล้วครับ ก็เป็น Trap เก็บเกมแรกไปก่อนฮะ แล้วเดี๋ยวมารอดูเกมสองกันครับผม ยังไงฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันได้ครับผม